ครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ตอนนี้ ย้ายสถานที่ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมาซีเออครับ ตลาดมาซีเออนะครับ อยู่บางพลีคือเก่า เอาคือมาฮอดไวแท้ คือมาฮอดไวแท้โอ้โหเนาะ สายขี่รถมาน้ำดากเลยนี่
เขามีระบบกลาง
เตี้ย โอ้หมดน้ำมาวันหนึ่งฮอดโอ้ยอิหยังวะ เออเอา ค่ะพ่อขายนะครับ รอรถเวที อ่ะงง <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาฮอดโดนแล้วบ่
มันหาหลีอยู่
มาทางด่วนมาว่างั้น
บ่ข่อยมาทางธรรมดา ข่อยบ่ได้แลกเงินไว้ บ่มีเงินสด
ตอนนี้จะนั่ง
บางหม้องก็บ่มีหม้องสแกนเด้ ไอ้ทางด่วนน่ะ
โอ้หาละมือบ่มีเงินสดฮอดได้นับเหรียญเกือบบ่พอคือกันครับ
แม่น ก็เลยบ่เสี่ยง
นั่นโดนกันเกินทางด่วน
บ่อยากเสี่ยงขึ้นแหม ย้านบ่มีเงินจ่าย
ว่ามันอีก20 บาทนึงดอก
เขาต่ำเวที
โอ้ยก็เราบ่มีเงินความหมายนั่นแหมเราบ่ได้เอาเงินสด
มันบ่มีน่ะแล้ว เฮาโอน
จนดินะ
เออโอ้ยเนาะก็ยังว่าบ่มีเงินอยู่เว้ย
ธรรมดาละอะครับผม
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนน่ะ
<laughs>
นะครับ
โอ้มารอบแรกตอนนี้นอนอยู่นั่นล่ะ กับเต่าเบิด
โอ้ยเจ้าของ
มารอบแรกพูดตอนไปนั่งอยู่ข้างทางขยะพุ่น
อาภัพเจ้าของ
อุ๊ย <laughs> เอาปีนี้ได้มาก็พอ กรรชัยเลยติ ให้เป็นคนขับรถติ ปาดเหยียบ120พุ่นเด้นี่
เอา พอพยากใส่
เหยียบ 120
อุ้ยเมื่อคืนออกจากสำนักงาน6:30เมื่อวันนี้ตี 1:30
เอ้า คือเร็วแท้
บ่ไกลเด้มื้อเช้ามันออกมาตั้งแต่
วันนี้
8 โมง
อันนี้
มาฮอด
มาฮอดนี่บ่าย 2แต่ว่าจอดนอนแวะนอนก็เลยมาฮอดสายจักหน่อย
ตี 1:30อ่ะฝนตกซื่อๆนะอาจารย์
ขนาดจอดนอนก็ยังมาฮอด
ฝนตกซื่อๆถ้าฝนบ่ตกฮอดแล้ว
จอดนอนเป็นชั่วโมงไปนอนเลย
เออ
มันสิฮอดแต่บ่ายโมงพุ่น
ก็เลยว่าเอ้าคือ
ฝนตกจากสารคามจนถึงอยุธยาบางปะอินจนถึงรังสิตค่ะ
เออมันก็ตกไปตลอดทางนั่นล่ะมันบ่มีหม้องใด
แยก รังสิตอ่ะ
บอกมันเช้าตก
บ่ตก
โอ้ยบอกที่ไหนก่อน
โทรหาไผอันไอ้อันนั้นแหมผู้อยู่เทิงน่ะ
โทรหาพระอินทร์
บอกเพิ่นว่าอันจะตกดูหลายว่าซั่น
ครับกด Subscribe ช่องดาวหวานลำเพลิน
ไว้ได้ตกมื้อหน้านี่
Official นะ
<laughs> อุ๊ยเพิ่นลงแล้ว
โทรไปเช้าตกขนาดหมอลำสิได้เล่นคือว่า
เออ บ่แม่นหยังดอกเราอุตส่าห์
ผมว่าเนี่ย
แต่งตัวอาบน้ำแล้วพร้อมสิเล่นแล้วนะอยู่นั่นแหม ตั้งนั่งร้านแล้วไปถ่ายแล้วจั่งใดอั่นตื่นมา ย้ายสถานที่ว่าซั่นว่าตกใจเลย
พยายามเขาตั้งไว้ที่ท้ายคลิปซื้อเขาตั้งแล้วแล้วเขาจะเก็บเขาถ่ายคลิปเก็บไว้ที่แล้วก็จะมาตั้งของทำไม
เนี่ย
บ่ดี
วันนี้วัดบ้านเนี่ยก็ต้ ทายอยู่เด้บัดนี้
แม่น
บ่ได้รับบ่ได้นอนหาทายอย่างเดียว
เขาต้องเก็บทุกบรรยากาศ
แต่ว่ากว่าสิเก็บแล้วกว่าสิมาตั้ง
คนเมืองก็สู้ชีวิตนำคือกันล่ะคนเมืองกีบก็ได้
เบิ่งอุ้ยเบิ่งแต่พญากันใช้ทายจังขารีบแล้วล่าสุดไม่ขาละ เพิ่นไปลงคลิป
โอ้ยเรา
ลงคลิปหนังจังซี่แล้วบ่ลงนี่
มีเทคนิคของเราเด้
หาหมองนอนลง
ล้ม
เนี่ยเรามีเทคนิค
เนาะ แม่เนาะ
เออ
เมื่อคืนเลยที่นอนไหมเลยที่นอนไหมโอ้ย
เราต้องลง
โอ้ยปวดเอวโอ้ยปวดเอวทั้งที่นอนไหมกับเสียงดังกว่าน่ะ
เออ แต่
เอา
เออ
พลิกก็ได้เจอกับเสียงดังน่ะ
บ่อึดแต่หมองเป็นน้อยสารผู้เฒ่าแล้วเออ
เออเราก็มีอายุคนมีอายุ
คนแก่คนแก่
ผมก็คือเข้าแล้ว
ปานนี้ปีนี้บัดนี้สิตั้งไปทางใดน้อเวทีไหมคือเก่าบ่น้อ คิดว่าน่าจะคือเก่า เพราะ
ว่าเป็นไง
แต่ว่าหาตังค์เดินฟังนี่ก็ดีด้วยนะ
แต่ว่าสาวโนดาดกันหลายดอกคนอยู่
แบบว่าหันหน้ามาทางนี้
เปลี่ยนบรรยากาศบ่
แม่นครับมองหามันกว้างนำจอดรถจอดหยังได้
แม่นอยู่แม่นอยู่จอดรถได้หลายคันเลยนั่น
แต่ว่าเทื่อนั้นน่ะตั้งหันฟังนี่แคบแคบ
แม่นแคบ
พูดเต็นมันนั่งที่ถังขยะบ่ยังว่า
หมอลำนี่แหละแคบ
ถังขยะยังเลี้ยงเต็นน้ำมันอยู่หั่น
อุ้ยตอน
แม่นปีนี้
เอาติ
นั้นจื้อได้เลยวันเกิดบอด
35เต็มเต็ม
อ๋อติ
มาเล่นอยู่นี่วันเกิดบอดนี่
มื้อนั้นติ
เมียน วันเกิดบอดนี่มันนี่กันทั้งขยานหัวบัดนี้น้ำไหลออกแม่นว่าซั่น
<laughs>
ผู้ใดมาสีน้ำหอมกินเนี่ยว่าซั่นเนาะ
ก็จะว่าแต่หาทางนี้ก็ดีเพราะมันมีห้องน้ำเลย
แม่น
ห้องน้ำไปเลย
เออแม่นเนาะ
ครั้งนี้กับพี่ของนะ
แม่น บ่
แต่ว่ามันสิบ่อยู่หลังร้านเราหั่นติ
โอ้
โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
หัวดมยางดมเดียว
เจ้าถิ่น
มีตัวนึงคิ้วเขียวนะ
<laughs> เขียว
คิ้วเขียว
มาเขียวโอ้ยมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วโอ้ยได้สอดเด็ด
มาแล้วบ่
ว้าว
ต่อหลังกันมาแล้ว
แสดงว่าขี่รถเร็วขึ้นเติบเพราะว่าเราขึ้นทางด่วน
ต่อดากันมาแล้ว
<laughs>
รถทีมงานทำพี่น้อง
ถ้ามันลงที่หล่อไป
ว้าวในที่สุดเราว้าว กำลังส่งกาแฟอยู่ทางตกใจ <laughs> อุ้ย เอามาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันลงกีบก่อนเลยมาได้จับเลยมาหมดแล้ว เฮ้ยน้ำตาจีไหล
เก็บของเร็วเด้เนาะ หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นรถเบนซ์นะ
พ่อค้าก็ไหล
รถเบนซ์รถตั้ง
เอออันนั้นรถลัง
หวาน รวยๆเลยวะ
<laughs>
ไปแล้วลงคลิปโอ้ยอยู่ตรงไหนมาอีกแล้ว เดี๋ยว มาฟังกันแบบพอ
เดี๋ยวห้าทานได้หลายกัน
เออ โอ้ยมีการตั้งเนี่ยตั้งยังไว้แล้วเรียบร้อย
มีคนมานะไปเบิ่งข้างน่ะ
ผู้ใดมา ผู้ใดมานำ
ผู้ใดมา โอ้รถผู้ใด
อุ้ย ผู้ใดนี่ อุ้ย ผู้บ่าวสำน้อยมานำยายไล่ เด็กลง
เอา
ไม่ลง
รถเฮ็ดบ่หมองนอนพร้อมโอ้
เออ
ที่สูบลมมาอยู่มันอ่อนแล้ว
โอ้คนนกกระสูบลมหาว่าให้ไหนนอน
มาทันนะวะ ซื้อกันแต่ว่าได้เฮ็ดอยู่ลองเฮ็ดมึงอยู่เป็นไง
พวกเธอกับพับบอล
นี่ไหมลองผู้นี้ลองนอน
แฟบเลย เอาอย่าบอกที่นอนที่มานอนแล้วจมเจ็บ
ว่า เออ
เจ็บแอวเจ็บขานี่อู้ย
โอ้ของ
แต่ว่านอนดีเด้อ
รถกว้างเด้พาบัวมานอนนี่ได้สบาย
ตื่นขึ้นมาหอดใส่แล้วไป18 กิโลหอดหัวถนน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ฮะ
18 กิโลหอดหัวถนน
อิหยัง
ตื่นขึ้นมาจมมาหอดใส่แล้ว
ฮอด บัดทีนี้ข้อยบ่ลุ้นหยังข้อยมาลุ้นว่าสิได้เล่นบ่ไป
มาเรียกรถคันที่สาม
ได้เล่นคือเก่าล่ะติเนาะ แม่นบ่
มาแล้วรถคันที่สาม
ก็เออกับข่อยแหน่เป็นหยัง
เออเออ
<coughs> โอ๊ย
ซานุดาเต็มเลย ซาไว้น้ำ
รถอิหยังน่ะ
จ้ะ บ่แม่นรถทีมงานเขาบอก
รถหกล้อล่ะรถหกล้อล่ะ
มีหอดคิวเบิ่งคิวมันสี่เหลี่ยมไอ้ย
รถของเราอันมา
แม่น
สามเหลี่ยม
ช่วยแล้วมั้งคะเนี่ย
ติอ๋อ เอาสู้นำกันครับพี่น้องครับให้กำลังใจกันและกันนะครับ ทีมงานคอนวอยนะครับผมมาตั้งฮ้านใหม่หลังจากที่รื้อฮ้านแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ
เมารถเลยไหมโอ้มาอะไรกัน
อ๋อ <laughs> อยู่นำกันตั้งโดนมาก็ได้เพิ่งมาไล่กัดกันอยู่บ่
มาเกาเสียสิ
อิหยังเก่า
บ้านะ
ปาดโธ่อาบน้ำ3 เดือนเทื่อพุ่นเด้อ เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
กล่องคือบ่โฟกัสล่ะ ผู้ใดน่ะเจ้าหน้าที่บ่
ตอนนี้ก็
เจ้าหน้าที่สำรวจความปลอดภัยเด้
แม่นครับอปพลครับ
โพลิส โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะขออนุญาตลงคลิป
เขาเอิ้นรปภโอ้เนาะเอ้ย เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ เออเอาแข่งกันลงคลิปเฮาบัดนี้ ผู้ใดสิได้ก่อน โอ้รถคือจั่งบ่ได้คือกัยังเก่าๆแท้รถ